ฮัลโหลสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็พี่ๆจากจากมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะคะ มูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัว แผนงานสุขภาวะผู้หญิงและความเป็นธรรมระหว่างเพศ แล้วก็สมาคมเพศวิถีศึกษา แล้วรวมถึงแกนนำชุมชนนะคะ วันนี้เรามายื่นหนังสือต่อทางท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเนื่องในโอกาสที่มันเป็นเดือนของวันเอ่อเนื่องในโอกาสที่เป็นวันยุติความรุนแรงต่อเด็กแล้วก็ผู้หญิงนะคะ แล้วก็ แล้วด้วยสถานการณ์ในบ้านเรานะคะ ที่เราเห็นกันอยู่รวมถึงข่าวดังเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาที่เราเห็นความรุนแรงแล้วก็การใช้แรงงานเด็กนะคะ รวมถึงอีกหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเด็ก แล้วก็ที่เพิ่ง จะผ่านมาสดๆร้อนๆก็คือการที่มีเด็ก เขา แขวนคอตัวเองเนาะจากจาก อะไรก็แล้วแต่นะคะ รวมถึงข่าวที่โรงเรียนที่ผ่านมาทีนี้เนี่ยค่ะ ทาง มูลนิธิแล้วก็เครือข่ายที่ทำงานด้านนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเราไม่ควรเพิกเฉยต่อการกระทำความรุนแรงต่อเด็กสตรีนะคะ รวมถึง เราการที่ได้มาวันนี้ค่ะ เราอยากที่จะให้พม.ที่มีหน้าที่ในการดูแล เรื่องเหล่านี้โดยตรงเนี่ยนะคะได้ มารับหนังสือนะคะจากพวกเราที่เป็นคนทำงานด้านนี้นะคะ เพื่อจะได้ขับเคลื่อนงานต่อ แล้วก็ทำให้เด็กแล้วก็เยาวชนในบ้านเราเนี่ยไม่พบกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ รวมถึงการเคารพในสิทธิ์ของตัวเด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะมา ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ เพื่อสะท้อนถึงความรุนแรงที่มันเกิดอยู่ในสังคมนี้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราน่าจะเคยพบเห็นผ่านตา อาจจะไม่ได้เคยเห็นประสบด้วยตัวเอง แต่ว่าอาจจะได้เคยเห็นในข่าวนะคะ แต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยหากมันเกิดขึ้นกับลูกหลานเราเองเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกถึงความเสียใจความไม่พอใจนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันเกิดกับ เด็กในสังคม เด็กบางคนไม่มีครอบครัว ไม่มีพ่อมีแม่ด้วยซ้ำนะคะ เราก็เลยอยากที่จะให้มี ทางพม.เองให้จัดการเรื่องราวเหล่านี้เพื่อไม่ให้เกิด เพื่อไม่ให้เกิดภาพซ้ำๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่ทาง ทางท่านปลัดจะมารับแล้วก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับเรา เราจะได้ทำเดี๋ยวเราจะได้ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทางพี่ๆที่เป็นตัวแทนจากเครือข่ายนะคะ ทั้งตัวของมูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัว ทางมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะคะ จะได้มาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ด้วยนำที่พบเห็นแล้วก็เป็นแกนนำที่ให้คำปรึกษาแล้วก็เข้าไปดูแลเด็กสตรีหรือว่าครอบครัวที่ได้รับความรุนแรงนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาร่วมทำกิจกรรมนะคะกับพวกเราในวันนี้ด้วย ซึ่ง พี่ๆเหล่านี้นะคะก็คือคนที่พบเห็นนะคะแล้วก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการจะเป็นกระบอกเสียงเนาะให้เด็กแล้วก็เยาวชนในบ้านเราเนี่ยเขาได้มีสิทธิใน
จริงๆอันนี้ยังยังไม่เป็นทางการนะครับเดี๋ยวรอทางท่านปลัดลงมาแต่เพียงแต่ว่าคั่นเวลาเพื่อที่จะปูพื้นให้พวกเราได้ได้ได้เห็นสถานการณ์นิดหนึ่งนะครับ ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกรณีที่เป็นข่าวดังของสถานสงเคราะห์ที่สมุทรสงครามนะครับกรณีของก็ต้องเอ่ยชื่อแล้วครับมูลที่คุ้มครองเด็กก็เป็นข่าวกันตามที่ปรากฏอยู่แล้ว นะครับอันนี้เราก็ เฝ้าจับตาอยู่อยู่นะครับว่า มันจะไปถึงไหนอย่างไรนะครับจริงๆตอนนี้สังคมเองก็อยากจะรับรู้เช่นเดียวกันว่าเด็กๆตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างนะครับซึ่งก็ก็อาจจะต้องฝากทางพม.ในการอธิบายกับสังคมด้วยนะครับ แล้วก็เราเองก็มีข้อเสนอด้วยเช่นกันในวันนี้นะครับเนื่องจากในโอกาสวันยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กเนี่ยนะครับเรามีข้อเสนออยู่สองส่วนนะครับส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็จะว่าด้วยเรื่องของ ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่สมุทรสงครามเนี่ยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นภาพรวมนะครับที่เราเองก็ทำงานกับภาคี จำนวนพอสมควรนะครับเราเราไม่ได้อยู่ๆแล้วก็ มูลที่ขีดเขียนข้อเสนอขึ้นมานะครับเราประชุมกันเราคุยกันเราเอาบทเรียนที่เราทำงานเนี่ยนะครับ มาเพื่อที่จะ ทำให้เห็นว่าจุดที่มันต้องปรับมันมีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนที่สุดเรา เราคงไม่มา มาอวยกันนะฮะแล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาก็ต้องเป็นปัญหาอะไรที่เรารู้สึกว่าต้องแก้ไขก็ต้องแก้ไขนะครับ ในส่วนของพวกเราเองก็ยินดีรับรับคำวิพากษ์วิจารณ์นะครับและเราเชื่อว่าการทำงาน ขององค์กรแบบพวกเรากับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเราไปแบบกัลยาณมิตรนะครับแต่ถ้าเป็นกัลยาณมิตรที่มานั่งอวยกันอย่างเดียวนะครับตัดริบบิ้นแล้วก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็เก็บขยะไว้ใต้พรมอันนั้นไม่ใช่พวกเรา นะครับแล้วเราก็เชื่อว่า ไอ้แบบนั้นมันจะพากันเสียหายนะครับวันนี้เราก็เลยคาดหวังว่าเราจะได้เอาข้อมูลที่เรามีความจริงที่เรามีบางอย่างได้มาคุยกันได้มาบอกได้มากล่าวกัน นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีข้อเสนอนะครับแต่เดี๋ยวกิจกรรมที่น้องๆได้ได้เตรียมมาเนี่ยนะครับทางเครือข่ายเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยงเขาก็เตรียมกิจกรรมที่จะมาสะท้อน นะครับสะท้อนภาพสะท้อนปัญหาที่ เขาประสบพบเจอนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ และคือคนที่ผ่านพ้นบางคนก็จะอยู่ในสถานการณ์ปัญหานะครับดังนั้นในแต่ละสถานการณ์หนึ่งเคสเนี่ย ผมเกือบจะหมอบเลยนะเมื่อกี้เนี่ยแต่จริงๆว่าอยู่ในกระทรวงก็เลยโอเคใจชื้นหน่อยถ้าเป็นข้างนอกเนี่ยผมหมอบเลยนะเนี่ย นะครับสถานการณ์ปัญหาหนึ่งหนึ่งเนี่ยกว่าจะแก้ไขกว่าจะทำให้พี่ๆน้องๆลุกขึ้นยืนขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ มันใช้เวลานานมากนะครับในขณะที่ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันลายล้อมเต็มไปหมดเลยวันนี้บ้านเรากัญชาเสรีก็มาแล้ว เหล้าเสรีก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรบ่อนเสรีอะไรทั้งหลายแหล่ที่พยายาม เข้ามาทำให้มันเกิดความเสี่ยงของ พี่น้องประชาชนหรือว่าเด็กและเยาวชนคนในครอบครัวนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยขณะนี้ท่านประธานมาแล้วนะครับเดี๋ยวน้องเอเชิญต่อเลย
ท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ท่านอนุกูล ปีดแก้วนะคะ ได้มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ เชิญท่านนะคะ ในการชมกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์จากน้องๆนะคะ เดี๋ยวได้เชิญท่านดูกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ของน้องๆจากเครือข่ายเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยงนะคะ ซึ่งกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นี้เรา
มานี่ ผม ผิดระเบียบ
หันหลัง กอดอก อย่าเถียง
ว่าไงจ๊ะ
อย่า
กินเหล้ากับพี่ไหม
อย่า
กิน
ไม่เอา
กิน
ค่ะและนี่คือกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะของเครือข่ายเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยงนะคะที่เรานำเสนอถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นจริงกับเด็กในสังคมนะคะการถูก ตีนะคะการถูกลวนลามนะคะโดยมีเรื่องของแอลกอฮอล์เข้ามาด้วยนะคะจากผู้ใหญ่รวมถึงการที่ไม่เคารพสิทธิในเนื้อตัวร่างกายของเด็กๆนะคะซึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสังคมนะคะแล้วเราก็ไม่อยากให้เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่บอกว่าเด็กสมควรต้องเป็นอย่างนี้นี่คือเด็กที่จะต้องถูกตีแล้วจะได้ดีในอนาคตนะคะแต่ว่านี่คือสิทธิ์ของพวกเขาที่เขาควรจะได้รับนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะได้เรียนเชิญนะคะทางมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะคะมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้ด้วยนะคะจะได้เรียนเชิญคุณอังคณาอินทสาเรียนเชิญคุณอังคณาได้เลยค่ะ
พนักงาน
ค่ะก็เรียนท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ค่ะ
เห็นไหมหรือ อย่างนี้ก็ได้
ได้ได้ค่ะ
นิดนึงอ่า
โอเค
อ่าอ่าโอเคโอเคได้
ค่ะ ท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะวันนี้ในส่วนของมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลมูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวแล้วก็แผนงานสุขภาวะและความเป็นธรรมทางเพศนะคะได้มายื่นหนังสือข้อเสนอต่อในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะซึ่งในเดือนเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนะคะของทุกปีเนี่ยก็เป็นเดือนที่จะมีการรณรงค์ในเรื่องของการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงสากลนะคะซึ่งเนื่องในโอกาสเดือนยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงสากลเนี่ยเราก็จะ พบว่าในส่วนของการทำงานของมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลแล้วก็มูลนิธิเด็กและเยาวชนเนี่ยที่ผ่านมาเองแล้วก็เจอสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้ความรุนแรงกับเด็กๆนะคะในสถานสงเคราะห์ด้วยอันนี้ก็จะเห็นข่าวล่าสุดหรือว่าจากการทำงานของทั้งสองมูลนิธิเนี่ยเราก็มีการเก็บข้อมูลสถิติต่างๆในส่วนของปัญหาเรื่องของความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กอะค่ะซึ่งก็จะพบว่าประเด็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมีสถานการณ์เรื่องของการฆาตกรรมกันเรื่องของการเสียชีวิตในในครอบครัวซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงและเด็กที่ถูกใช้ความรุนแรงแล้วก็คนที่ เสียชีวิตก็จะเป็นผู้ผู้หญิงนะคะซะส่วนใหญ่แล้วก็ นอกจาก การเสียชีวิตในจำนวนที่มากเนี่ยค่ะต่อปี สามถึงสี่ร้อย เคสต่อปีอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ค่อนข้างสูงต่อต่อเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวนะคะที่เป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ด้วยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะเจอว่า เรื่องของความรุนแรงเองก็มีปัจจัยกระตุ้นทั้งเรื่องของยาเสพติดแล้วก็เรื่องของเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ด้วยรวมไปถึงเรื่องทัศนคติเรื่องระบบคิดแบบชายเป็นใหญ่ที่ยังฝังรากลึกนะคะที่ทำให้สถานการณ์เรื่องของความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยก็ยังรุนแรงแล้วก็ อย่างรากลึกทำให้ปัญหาทั้งเด็กแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยยังมีปัญหาที่รุนแรงมากขึ้นดังนั้นเนี่ยเนื่องในสถานการณ์ที่มันเป็นปัญหาที่วิกฤตในสังคมแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของเครือข่ายเองก็มีข้อเสนอที่อยากเสนอกับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยสี่ข้อด้วยกันนะคะซึ่งในส่วนของ ข้อเสนอข้อแรกเนี่ยค่ะ ในส่วนของเครือข่ายเองมองว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเรื่องของการรับแจ้งเหตุใช่ไหมคะที่ที่มีอยู่เนี่ยเราอยากให้มีเรื่องของการเร่งพัฒนาคุณภาพช่องทางแล้วก็ระบบเรื่องของการรับแจ้งเหตุ ให้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเพื่อที่จะให้มีการบริการที่ครอบคลุมรวมไปถึงสามารถที่จะตอบโจทย์กับกลุ่มคนที่มีความเปราะบางนะคะในสังคมที่เขามีปัญหาในภาวะวิกฤตต่างๆรวมไปถึง กลไกในพื้นที่หรือว่าในการทำงานเองต้องเอ่อมีการประสานในส่วนของหน่วยงานข้ามหน่วยงานเนี่ยได้ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำให้การทำในเรื่องของการแก้ปัญหาในภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงและเด็กหรือว่ากลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศเองในสังคมเนี่ยค่ะได้รับการแก้ปัญหาอย่างทันอย่างทันท่วงทีด้วยนะคะ ในส่วนข้อที่สองเนี่ยเรามองว่าการสร้างแล้วก็พัฒนาระบบเรื่องของการประสานส่งต่อการแก้ปัญหาแล้วก็การติดตามการให้บริการระหว่างหน่วยงานนะคะทั้งเรื่องของแบบออนไลน์แล้วก็เรียลไทม์เนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นและสำคัญนะคะท่าน ซึ่งถ้ามีเจ้าภาพในเรื่องของการรับผิดชอบหรือว่าดูแลแล้วก็พัฒนาระบบที่มันชัดเจนเนี่ยค่ะก็จะทำให้การเข้าถึงหรือว่าการบริการคนที่ถูกใช้ความรุนแรงเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงการจัดสรรนะคะแล้วก็เสริมศักยภาพเจ้าหน้าที่ในการให้บริการนะคะให้มีความเพียงพอครอบคลุม รวมไปถึงการจัดหาคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้เนี่ยให้มีการบริการรวมไปถึงสามารถที่จะมีการประเมินหรือว่าวิเคราะห์ทั้งระยะสั้นระยะกลางหรือว่าระยะยาวเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมไปถึงการให้ความสำคัญกับกลุ่มที่มีความเปราะบางทางสังคม โดยเฉพาะกลุ่มเด็กที่ถูกใช้ความรุนแรงใช่ไหมคะกลุ่มคนที่เป็นผู้สูงอายุนะคะแล้วก็รวมถึงกลุ่มคนผู้พิการหรือว่ากลุ่มคนที่มีความเปราะบางทางสังคมด้วย นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมองเห็นว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมเองสามารถที่จะจัดสรรงบประมาณนะคะในเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับหน่วยงานที่ทำงานหรือว่าทำหน้าที่ทางภาครัฐและภาคเอกชนที่มีอยู่ในสังคมเนี่ยได้ เพื่อที่จะทำให้หน่วยงานเหล่านั้นนะคะมีประสิทธิภาพสามารถที่จะให้การช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาความรุนแรงเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการจัดสรรหรือว่าการสร้างการมีส่วนร่วมนะคะให้ในเรื่องของการทำงานร่วมกันทั้งทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมไปถึงตอนนี้เราพบว่าหลายหน่วยงานโดยเฉพาะภาคเอกชนเนี่ยมีการดำเนินการในเรื่องเหล่านี้มากขึ้น ซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำอย่างไรให้การทำงานระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคม หน่วยงานภาคเอกชนที่มีอยู่เนี่ยค่ะได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นร่วมกัน ในส่วนข้อเสนอข้อที่สามและข้อที่สี่อยากให้ทางมูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวเสนอต่อค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณอังคณาครับเรียนท่านปลัดนะครับท่านอธิบดีด้วยนะครับ ประเด็นของมูลที่ นะครับเพราะว่ามันเป็นข่าวดังมากแล้วก็อยู่ในความสนใจของประชาชนผมคิดว่า มันมีข้อคำถามที่สังคมอยากรู้นะครับเช่นตอนนี้เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับสังคมอยากรู้มากๆเราไปเจอที่ไหนก็มีคำถามพวกนี้นะครับและ มีใครละเว้นมีใครปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ปฏิบัติหน้าที่อะไรหรือไม่ในการเข้าไปติดตามตรวจสอบ เพราะว่าในบรรดาสถานสงเคราะห์นี่มันจะต้องมีเจ้าหน้าที่กี่คนเด็กกี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการเข้าไปประเมินตรงนี้สังคมอยากรู้ดังนั้นสิ่งข้อเสนออันนี้ก็คือว่าควรมีกระบวนการตรวจสอบอันนี้และทำให้สังคมได้เห็นในเชิงประจักษ์นะครับแล้วก็ควรมีองค์กรแบบอย่างอย่างเส้นด้ายซึ่งเขาเข้าไปทำให้เรื่องนี้มันมันมันสว่างจ้าขึ้นมานะครับให้มีองค์กรเหล่านี้นะครับเข้าไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าตั้งคนเฉพาะภายในแล้วก็จัดการกันเองโดยที่สังคมเองก็ยังเคลือบแคลงสงสัยนะครับอันที่สองผมคิดว่า ในต่างประเทศเขามีเรื่องของผู้ตรวจการเด็กแห่งชาตินะครับเหมือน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 ผู้ตรวจการแผ่นดินของของประเทศบ้านเรานะครับแต่ว่าเป็นผู้ตรวจการเด็กนะครับถึงเวลาแล้วยังที่เราอาจจะต้องพิจารณาให้มีสิ่งเหล่านี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่หมายความว่าพอเราตั้งองค์กรอะไรได้มา อันหนึ่งเนี่ยก็เอาระบบราชการเข้าไปครอบซะทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็มีข้ออ่อนจริงๆนะครับอาจจะต้องมีการพัฒนาตรงนี้ให้มีโครงสร้างสร้างการมีส่วนร่วมหรือว่าสามารถตรวจสอบได้นะครับอาจจะต้องพูดถึงสิ่งเหล่านี้มากขึ้นอันนี้เป็นเป็นสองข้อที่ที่ทางมูลที่เราอยากจะเสนอกับทางกระทรวงด้วยนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้น้องอังเป็นคนยื่นนะครับเชิญครับ
ค่ะโดยทางมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะคะมูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวนะคะก็ได้ยื่นหน้าสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะด้วยความที่พวกเราเป็นห่วงนะคะในเรื่องของเอ่อการใช้ความรุนแรงนะคะของเด็กนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ให้ท่านได้กล่าวกับพวกเราแล้วก็ทางสื่อมวลชนด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ก่อนอื่นต้อง ขอบคุณนะครับ หุ้นส่วนที่ พยายามที่จะ ขับเคลื่อนการดูแล นะครับปัญหาสังคมร่วมกันโดยเฉพาะ มูลนิธิ เด็กเยาวชนและครอบครัว มูลนิธิหญิงชายก้าวไกล แล้วก็แผนงานสุขภาวะสสสที่ ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับร่วมกับพม.ในการที่จะเข้ามากระตุ้นเตือน นะครับคิดว่านำ สถานการณ์ทางสังคม มาให้เรา ได้ ตระหนักหรือว่าปรับการขับเคลื่อน อยู่เสมอๆครั้งนี้ก็สำคัญครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งก็ยอมรับในเรื่องของ สถานการณ์ทางสังคมที่ทวีความรุนแรง มากขึ้น เกี่ยวเนื่องไปถึง ความปลอดภัยในเด็ก ผู้หญิงและครอบครัว อันนี้ก็เป็นความท้าทายที่กระทรวงเองก็ พยายามปรับรูปแบบการทำงานนะครับยังไงก็ตามนะครับก็คิดว่า จากวันนี้นะครับข้อเสนอที่ ได้รับมาเนี่ย ก็จะเรียนสั้นๆนะครับว่า หลายเรื่องเราคงจะต้องไปปรึกษาหรือกัน วันนี้ก็มีท่านอธิบดี กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กเยาวชนก็มาด้วยตัวเองนะครับก็เป็นความตั้งใจของกระทรวง นะครับอยากเรียนว่าในส่วนแรกนะครับในส่วนแรก ในส่วนแรกใน ที่ เป็นข้อเสนอนะครับในปัญหาที่ เกิดขึ้นจำนวนมากในสังคม เราก็ปรับวันนี้เรื่องสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ซึ่งไม่ใช่เรื่องเรื่องเดียวแต่ว่า ข้อเสนอนี้ก็อยากจะเรียนว่าเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเราเองก็ ไป restart หนึ่งสามศูนย์ศูนย์สับสวิตช์เพิ่มประสิทธิภาพใหม่อันนี้ก็จะไปโยงกันผมคิดว่าอันนี้ก็ไม่ได้มาชี้แจงการดำเนินงานแต่ว่าจะเรียนว่าเราเองก็ สถานการณ์ที่เราพบ มันสอดรับกันนะครับในส่วนภูมิภาคก็จะมีกลไกการทำงานที่เรียกว่า ศูนย์ช่วยเหลือสังคม อันนี้เองก็ เราก็ restart เหมือนกันครับเพราะว่าเราขับเคลื่อนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วเราเห็นว่ามันมีข้อด้อย นะครับทั้งสองส่วนเนี่ยเร่งเพื่อให้การเข้าถึง นะครับเสียงที่ คนนะครับได้ถูกกระทำเนี่ย ได้ วอยเนี่ยมันจะมาถึงการขับเคลื่อนงานของกลไกกระทรวงได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ข้อแรก ในส่วนที่สองนะครับในส่วนที่สองเนี่ยจะเรียนว่าบุคลากรเองเราก็กำลังปรับร่วมกันเราตระหนักนะครับว่าบุคลากรนอกจากไม่พอแล้วความเป็นมืออาชีพความเชี่ยวชาญ เราก็เป็นประเด็นท้าทายนะครับผมคิดว่าตรงนี้ จะพูดถึงถึงไปหุ้นส่วนการทำงาน ต้องเรียนตามตรงว่าในภาคราชการเองกระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ยทำงานลำพังไม่ได้ แล้วในหลายคณะกรรมการก็พูดเดี๋ยว เพื่อนภาคราชการจะมองว่าผมพูดตรงไปตรงมาเกินไป มีหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้อาจจะเป็นความท้าทายของกระทรวงพม.ที่จะต้อง ไปตั้งโจทย์ใหม่ในการทำงานร่วมกันกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับก็หลายส่วนก็พยายามนะครับที่จะขับเคลื่อนงานแต่หลายส่วนก็ ยัง มีข้อจำกัดอันนี้ก็เป็นความท้าทายยังไงก็ตามกระทรวงพม.ก็ยังแสวงความร่วมมือเพื่อแก้ปัญหานะครับก็อยากเรียนว่าปัญหาสังคมเนี่ยมันต้องร่วมกันหลายๆฝ่าย ภาค ส่วนกลางเนี่ยเราพยายามที่จะขับเคลื่อนให้ชัดเจนร่วมกันนะครับมันมีกลไกคณะกรรมการ ทั้งระดับ จังหวัด ที่มันเชื่อมมาให้ระดับชาติเนี่ยได้พิจารณาประเด็นปัญหาต่างๆแต่ในส่วนของพื้นที่เอง ยังต้องการความร่วมมือยังต้องการเปลี่ยน mindset ภาคราชการทั้งหมดด้วยกันเช่นเดียวกันอันนี้ก็เรียนนะครับผมคิดว่าเพื่อนข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมถ้าเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาสังคม ไม่ใช่พมลำพังนะครับผมไม่ใช่ฮีโร่มาจากไหนเพราะฉะนั้นต้องการยืนยันว่า ทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องต้องมาช่วยกันซึ่งมันมีกลไกอยู่ที่จังหวัดถ้าท่านมองแล้วกลไกมันจะเชื่อมอันนี้ก็อยากจะฝากเรียนให้เห็นว่า วันนี้ ที่พูดชัดเจนวันนี้ก็เพื่อที่จะบอกว่า ถ้าปล่อยให้กระทรวงพมเนี่ย คิดเองทำเอง กับหุ้นส่วนที่มีจำนวนหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ทันกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนว่าจำเป็นนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ความร่วมมือก็ยังเกิดขึ้นเพียงแต่ที่พูดวันนี้มันจะไม่สอดรับ กับปริมาณปัญหาและความท้าทายที่มีอยู่จริงอันนี้ก็ต้องคุยกันตรงๆนะครับ ในส่วนของเรื่อง เกี่ยวกับ เด็กนะครับ ผมคิดว่า มีสองส่วนนะครับเรียนว่ามีสองส่วนกลไกการทำงานที่เกิดขึ้นจาก จุดอ่อน นะครับที่ในพื้นที่เนี่ยมันเกิดการ นี่ก็เชื่อมโยงไปถึงบทบาทการทำงานของในระดับพื้นที่ แต่ยังไงก็ตามพม.ต้องมีส่วนรับผิดชอบครับในแง่ของการสร้างความเข้มแข็งสร้างกลไกที่ชัดเจนอันนี้ก็ต้องยอมรับและในส่วนของพม.เองเราพยายามให้เห็นชัดว่าจุดอ่อนอยู่ที่ใครก็คิดว่าทั้งในส่วนผมก็ที่ดีเราก็จะไม่ละเว้นนะครับในการแก้ปัญหาแล้วก็ให้เส้นได้ก็ได้นะครับ คิดว่าจะให้เส้นได้ซึ่ง เป็นพันธมิตรที่เข้ามาเห็นปัญหาแล้วก็ชี้สถานการณ์ให้เราเข้าไปแก้นะครับก็พบจุดอ่อนกลไกในระดับพื้นที่ที่ต้องคุยกันต่อไปซึ่งนะครับในระดับกระทรวงเองเราก็มีการประชุมคณะกรรมการคุ้มครองเด็กระดับชาติแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนที่จะแก้ร่วมกันแต่ผมคิดว่าการ ขับเคลื่อนความเข้มแข็งตรงนี้ยังต้องการการสนับสนุนอีกหลายส่วนนะครับ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของ ปัญหาสถานการณ์ที่เกี่ยวกับลักษณะ สถานรองรับ ที่ อาจจะมีข้อจำกัดที่เกิดขึ้นและ มีโจทย์ว่าเอ๊ะมันจะมีอีกมากน้อยเพียงไร อันนี้เราก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับเราก็จะมีหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดจริงมีหนังสือรอบหนึ่งแล้วให้พมจ.ซึ่งในฐานะเลขานุการคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดเนี่ย ไปดำเนินการนะครับเพื่อตรวจสอบตอนนี้ก็มีหลายจังหวัดแจ้งเข้ามาแล้ว นะครับยังไงก็ตามผมคิดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับถ้าได้ยินนะครับท่านมีหน้าที่ เป็นประธานคณะกรรมการคุ้มครองเด็กจังหวัดทุกจังหวัดนะครับก็ยังไงก็ตามผมคิดว่าพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยไม่ได้เป็นพรบที่ขับเคลื่อนด้วยพมลำพังอันนี้ต้องเรียนตรงๆเพราะว่าคุณภาพเด็กเนี่ย มันเกิดปัญหาทั้งสังคมแต่ก็ให้เข้าใจร่วมกันว่าทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมีหน้าที่ในการขับเคลื่อนนะครับความปลอดภัยการคุ้มครองคุณภาพเด็กนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะก็อยากจะส่งเสียงด้วยความจริงใจไปยังส่วนราชการที่เกี่ยวข้องว่าในระดับพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดต้องเข้ามาร่วมดูแลร่วมกันนะครับดูแลสังคมร่วมกันและในส่วนนี้นะครับพม.เองก็มีข้อด้อยที่จะต้องปรับทำความเข้าใจการสื่อสารให้ส่วนราชการนะครับได้เข้าใจบทบาทเชิงกฎหมายมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นก็น้อมรับนะครับข้อ ที่ยื่นข้อเสนอในวันนี้ก็ ในห้วงเวลานี้ก็เป็นเรื่องของเรากำลังรณรงค์ยุติความรุนแรงในครอบครัวซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยก็ตรง นะครับกับวันที่มติครม.กำหนดนะครับอันนี้ก็เป็นการ นะครับเป็นการระลึกถึงสตรีแรงงานที่ถูกกระทำ นะครับจึงกำหนดนะครับ ยู เอ็น กำหนดว่าให้แต่ละประเทศเนี่ยไปกำหนดการยกย่องสตรีเราเองนะครับก็รัฐบาลก็มองเรื่องของการยกย่องสตรีนะครับก็เป็นการรำลึก เด็กสตรีนะครับได้รับความปลอดภัยได้รับการคุ้มครองได้รับการดูแลเรื่องความรุนแรงในครอบครัวก็อยากเรียนนิดนึงครับว่าในส่วนของความรุนแรงในครอบครัวหรือวันนี้พาดเกี่ยวไปถึงความรุนแรงในสังคม ซึ่งมันมีมากขึ้นมันเกี่ยวข้องกับหลายมิติผมคิดว่า ทัศนคติของสังคม ยังต้องได้รับการแก้ไขครับคนในสังคมเองต้องลุกขึ้นมาเป็นส่วนรับผิดชอบนะครับการดูแลปัญหาความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดขึ้นนะครับก็วิงวอนนะครับภาคีเครือข่ายคนในสังคมวันนี้ต้องน้อมรับว่าสถาบันครอบครัวอ่อนแรงไปมากเพราะฉะนั้นถ้าสังคมไม่ร่วมกันดูแลเราก็จะเจอปัญหาเด็กสตรี และครอบครัวนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่เปราะบางกว่าคนอื่นเป็นกลุ่มเสียเปรียบทางสังคม จะไม่สามารถมีความปลอดภัยในบริบทต่างๆได้เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องร่วมมือกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
แป๊บนึงผมผมขอนิดนึงผมผมต้องพูดประเด็นนี้เนื่องจากหลายองค์กรที่ทำงานมายาวนาน แต่โดยข้อเท็จจริงก็คือเวลาเราเจอปัญหาเนี่ย ในบรรดามูลที่ ต่างๆองค์กรต่างๆก็ กลับไปทบทวนเหมือนกันนะครับว่า เราได้ทำอะไร หมายความว่าสถานการณ์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบางเรื่องเรารู้แล้วใช่ไหมแต่เราเหยียบมันหมายความว่านี่เราพูดถึงตัวเองนะครับพูดถึงองค์กร เราก็ต้องแฟร์เหมือนกันว่าในแง่ของคนทำงานเนี่ยเราเองก็ต้องทบทวนตัวเองว่าเราเอง เห็นอะไรบางอย่างแล้วเราไม่พูดหรือเปล่า ปัญหา เอ็น จี โอ ปัญหาของพวกเราเองเนี่ยเราก็ต้องกลับมาทบทวนแล้วก็ต้องกล้าที่จะขอโทษประชาชนกล้าที่จะขอโทษสังคมด้วยเช่นเดียวกันว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการปล่อยปละละเลย มันถึงทำให้เกิดปัญหาอันนี้ขึ้นมา และต้องต้องขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการขอโทษพี่น้องประชาชนเลยนะครับ นะครับแต่ส่วนองค์กรอื่นจะคิดยังไงผมไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าเราเคยจัดเวทีเสวนาพูดคุยในครั้งนี้และและพวกพวกเราทั้งหมดที่อยู่บนเวทีรวมถึงป้ามนและก็หลายๆท่านด้วยเนี่ย เราขอโทษสังคมครับ กับปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดเราใส่ใจแล้วเราเอาธุระมากกว่านี้และไม่สนใจว่าจะยิ่งใหญ่มาจากไหนเนี่ย ความจริงก็คือความจริงนะครับผมขออนุญาตพูดตรงนี้เพื่อระบายความรู้สึกของพวกเรานะครับขอบคุณครับท่านปลัดครับขอบคุณท่านดีด้วยนะครับ
ขอบคุณท่าน
ครับขอบคุณนะครับก็ก็เป็นเป็นกำลังใจให้
ปลัดนะคะ
พวกผมเนี่ยทำงานภาคราชการเนี่ย ก็ไม่ได้ยึดติดอะไรแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันนะครับการที่ ภาค เอ็น จี โอ มองว่าเอ๊ะทุกส่วนเนี่ยมันก็มี ความบกพร่องที่จะต้องทบทวนตัวเองร่วมกันนะครับก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่ได้พูดนะครับคือผู้ตรวจการเด็ก
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็ สำหรับเราแล้วนี่อาจจะใหม่ในความคิดของราชการนะครับแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเอาไปเป็นข้อถกคิดนะครับในคณะกรรมการต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในระยะต่อไปซึ่งอาจจะได้เชิญมา ร่วมกันคิดอีกครั้งหนึ่งนะครับครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านปลัดนะคะขอบคุณ
ที่มาในนามเป็นเพื่อนของหญิงชายก้าวไกลหรือมาในนามสื่อ